ถนน สองสามเจ็ดสามนะครับ ถนนศรีสะเกษ ยางชุมน้อยนะครับ ช่วงจะข้ามสะพานแม่น้ำมูลนะครับบ้านแก้งนะครับ บรรยากาศของการเดินทางนะครับในวันนี้นะครับ เมฆสวยข้างบนเรา ตรงนี้ที่เป็นร้านอาหารด้านล่างนะครับสองฝั่งเลยนะครับ นี่แม่น้ำมูลนะครับ หลายคนก็คงจะเคยมา พักผ่อนนะ สะพานข้ามแม่น้ำมูล ดูแต่ข้างบนนะครับด้านล่าง ไม่มีมุมด้านข้างนะครับวันนี้ดูแต่สะพาน บ้านแก้งนะครับ โอ้เป็นปีนะครับเพิ่งจะมาเส้นนี้นะครับ ศรีสะเกษยางชุมนี่นะครับบ้านแก้ง กุดเมืองไทม์อันนี้เข้าเขตเอ่อเขตยางชุมน้อยแล้วนะครับนี่ อำเภอยางชุมน้อยนะครับ สองสามเจ็ดสามนะครับนี่ โอ้ผู้เฒ่าผู้แก่มาได้บุญกฐินบ่นี่โอ้คงจะใช่แล้วครับนี่ ซ้ายมือโอ้ยไม่ใช่บุญกฐินแล้วครับ ขออภัยนะครับ เป็นงานขาวดำนะครับ ช่วงนี้เห็นกฐินมีเยอะนะก็นึกว่า เป็นบุญกฐินนะครับ บรรยากาศการเดินทางผ่านบ้านแก้งนะครับถนนเส้นนี้ก็ สวยงามนะครับ รถใช้ใช้งานก็เยอะนะครับรถที่นี่วิ่งไม่ขาดระยะเลยนะครับที่เราเดินทางมานะครับ บรรยากาศเส้นทางไปถึงเคืองในแล้วครับเส้นนี้ ม่วงสามสิบก็ไปได้นะครับ บรรยากาศการเดินทางในถนนสองศูนย์เจ็ดสามในวันนี้นะครับ ศรีสะเกษยางชุมน้อยนะครับ อีกหนึ่งการเดินทางในวันนี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ